คุณปุ้ย ดวงพรพงผาสุข จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกศิลปะการแสดง ร้องนำเพลงประกอบละคร ลูกทาส สี่แผ่นดินและอื่นๆ ครูสอนร้องเพลงและสมาชิกคณะสวนพลูคอรัส ปัจจุบันศึกษาที่ New England Conservatory
คุณครูนัท ณัฐนีสิริรัฐพร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกการประพันธ์เพลง ครูสอนเปียโน และร้องเพลง ปัจจุบันศึกษาที่ Berklee College of Music Major Vocal Performance
คุณติว กุลยาโพธิสถิตยืนยง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร คณะศิลปกรรมศาสตร์ ดุริยางคศาสตร์สากล เอกเปียโน เป็นครูสอนเปียโนและสมาชิกคณะสวนพลูคอรัส ปัจจุบันศึกษาที่ Longines School of Music Music and Movement
คุณตั้ม ชาคอน คุระทอง มหาวิทยาลัยศิลปากร เอกดนตรีแจ๊ส ปัจจุบันศึกษาที่ Berklee College of Music Music Production and Engineering.